รีวิวแม็กขาเดี่ยว Makita ตัวนี้เป็นตัวเทียบนะครับ ไม่ใช่แท้ สามารถใส่ได้สูงสุดถึง เอฟ สามสิบ นะ ตัวนี้นะครับ เอฟ สามสิบ เราสามารถซื้อแยกแล้วก็เอามาใส่เองได้ ลูกก็ปลดง่ายใส่ง่ายนะครับ เขาจะให้มาเป็นกล่องแบบนี้ ข้างในกล่องก็จะมีแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ สองก้อนนะครับ เครื่องชาร์จ หนึ่งตัว หลังจากที่เราเสียบแบตแล้วนะครับ ยังไม่สามารถกดยิงได้นะ เราต้องมากดตรงนี้ก่อน กดค้างตรงปุ่มนี้ให้ไฟมันขึ้นนะครับ นี่ไฟขึ้นแบบนี้ ก็สามารถยิงได้เลย นี่ใส่ลูก เอฟ สามสิบ ยิงได้จำเลยนะสำหรับไม้สน เดี๋ยวผมจะไปทำชั้นวางต้นไม้นะครับ ไปดูประสิทธิภาพกันว่าจะทำงานได้ดีและเร็วแค่ไหน อันดับแรกเราก็จะมาตัดไม้ก่อนนะฮะ ตัดในส่วนของขาก่อนก็ตามต้องการเลย ผมจะใช้อยู่ สี่สิบ เซนนะครับ เพราะว่าไม้พาเลทที่มีขนาดเท่านี้เนาะ จะได้ไม่เสียไม้ ก็ได้ขาแล้วก็ตัดส่วนของคานนะครับ เป็นแผ่นไม้พาเลทเหมือนกัน ทั้งตัวขาตัวคานนี้ซื้อมาอย่างละมัดนะ มัดละหนึ่งร้อยบาทถูกมากเลย โอเค พอตัดครบแล้วเราก็จะมายิงประกอบกันเลยหน้าตาประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะยิงที่เหลือให้เสร็จเลย ก็สามารถยิงทำงานต่อเนื่องได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย พอเราทำตัวยาวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปทำตัวสั้นอีกสองฝั่งเพื่อมาประกบกับตัวยาวนะครับทำที่วางกระถาง ห้า อัน ก็จะต้องยิงตัวสั้นนี้ สิบ อัน เพื่อมาประกบนะฮะอ่า หน้าตาประมาณนี้ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ กะเอาเลย จากนั้นก็ยิงให้เสร็จครบ ห้า ตัว จะบอกว่าสามารถทำงานต่อเนื่องได้แบบไม่สะดุดเลยนะ ยิงจมทุกลูกเลย ก็สรุปว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ทำงานได้ต่อเนื่องแถมมีแบตสองก้อนสลับกันใช้ก็ได้ แล้วก็จบงานเร็วมาก คิดดูว่าถ้าใช้สว่านสกรูนี่คือทั้งวันน่าจะไม่เสร็จ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับชั้นวางต้นไม้จบงานได้รวดเร็วมากๆ ถ้าสนใจเนี่ยก็กดสั่งที่พิกัดได้เลยนะครับ